ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Official ฟานไดค์ต้องผ่าเข่าไม่รู้กำหนดคืนสนาม แถลงการจากหงส์แดงระบุข่าวร้ายว่าฟานไดค์จะต้องเข้ารับการผ่าตัดแน่นอน ส่วนระยะเวลาในการฟื้นตัวยังไม่มีการบ่งชี้แน่ชัด หลังจากการผ่าตัดฟานไดค์จะเริ่มเข้ารับสู่โปรแกรมการฟื้นฟูร่างกายกับทีมแพทย์ของสโมสร เพื่อที่เขาจะกลับมามีสภาพร่างกายฟิตสมบูรณ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งนี้ระยะเวลาในการพักฟื้นร่างกายจนกระทั่งกลับมาลงสนามยังไม่มีการระบุอย่างชัดเจน แต่ลิเวอร์พูลยังคาดหวังว่าฟานไดค์ซึ่งมีสภาพความฟิตและจิตใจที่แข็งแกร่งจะสามารถกลับมาฟื้นฟูร่างกายได้เร็วที่สุด ฟานไดค์ยังประกาศว่าตนเองจะผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายจากการบาดเจ็บและกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้พบกับหัวหน้าที่ปรึกษาเพื่อเริ่มต้นขั้นตอนการวางแผนรายละเอียดปลีกย่อยของการฟื้นฟูหลังจากการผ่าตัดที่ต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาตอนนี้ผมมีสมาธิเต็มที่ไปยังการฟื้นฟูร่างกายและจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ตนเองกลับมาเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้ว่าจะไม่พอใจแต่ผมก็เป็นคนที่เชื่อมั่นอย่างหนักแน่นว่ายังมีโอกาสในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และการช่วยเหลือของพระเจ้าผมกำลังจะทำให้มั่นใจว่าตนเองจะกลับดีกว่าเดิมฟิตกว่าเดิมและแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้ ในเกมฟุตบอลเช่นเดียวกับชีวิตผมเชื่อว่าทุกๆอย่างเกิดขึ้นโดยมีเหตุผลและมันเป็นเรื่องสำคัญในการพยายามและรักษาระดับของความคิดไม่ว่าจะผ่านช่วงเวลาที่ขึ้นหรือลงจากการสนับสนุนของภรรยาลูกๆครอบครัวและทุกๆคนที่ลิเวอร์พูล ผมพร้อมกับความท้าทายข้างหน้า ผมอยากขอบคุณทุกๆคนสำหรับข้อความกำลังใจมันมีความหมายกับผมและครอบครัวอย่างมากและตอนนี้ผมจะทำทุกๆอย่างที่ทำได้เพื่อสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมไม่ว่าทางใดก็ตามที่ผมสามารถเดินหน้าไปยังสัปดาห์ที่สำคัญซึ่งจะทำให้ตัวผมฟื้นตัวของตนเองในแต่ละวัน ผมจะกลับมา สิ่งจิตลิเวอร์พูลเสียวอาจชวดใช้เตียโก้ด่วนอาแจ็กซ์ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังรายงานเตียโก้ อัลคันตารามิดฟิลด์เลือดสเปนิชอาจพลาดช่วยลิเวอร์พูลในเกมเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมหลังนักเตะมีปัญหาบาดเจ็บหัวเข่าจากเกมที่เสมอเอเวอร์ตันสุดมัน สองต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เดอะเรดมีคิวต้องออกไปเยือนอาแจ็กซ์ในเกมปะทะกับแชมป์เอเรดิวิซีลีกประเทศฮอลแลนด์แต่งานนี้พวกเขาต้องเจอกับสถานการณ์น่าเป็นห่วงเนื่องจากเตียโก้จะพลาดเกมสำคัญนี้หลังจากที่สตาร์ดังชาวสเปนิชได้รับบาดเจ็บในเกมลีกเสมอเอเวอร์ตัน สองต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กองกลางทีมชาติสเปนซึ่งย้ายจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์นี้โดนริชาริซอนกองหน้าชาวบราซิเลียนเปิดปุ่มเข้าเสียบอย่างรุนแรงจนเป็นเหตุให้โดนใบแดงในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์สุดดุเดือด แม้ว่าเตียโก้จะไม่รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงและสามารถเล่นต่อได้จนกระทั่งจบเกมแต่หลังจากนั้นนักเตะได้เข้ารับการตรวจร่างกายจากทีมแพทย์เพื่อเช็คอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดด้วยเหตุนี้มีความเป็นไปได้สูงที่อดีตดาวเตะบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกอาจจะพลาดลงเล่นในเกมเยือนอาแจ็กซ์และจะต้องเข้ารับการฟื้นฟูร่างกายเพื่อให้พร้อมสำหรับเกมลีกพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ใครดี ห้า ตัวเลือกลิเวอร์พูลทดแทนฟานไดค์ เปิด ห้า ทางเลือกของเจอร์เกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลจะส่งใครลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงถ้าเฟอร์กิลฟานไดค์ต้องพักยาวตามที่มีข่าวออกมา อย่างไรก็ตามหากฟานไดค์ต้องพักยาวจริงนี่คือ ห้า ตัวเลือกที่มีโอกาสจะได้ลงมายืนคู่กับมาติปแทนเขา หนึ่ง ฟาบินโญ แม้ฟาบินโญจะเล่นเป็นกองกลางแต่แข้งแซมบ้าเคยถอยมาเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วหลายนัดและทำผลงานได้ดีเสียด้วยทำให้มีโอกาสที่คล็อปจะต้องงัดแผนนี้มาใช้อีกครั้ง ฟาบินโญวัย ยี่สิบหก ปีเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กหนล่าสุดในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเชลซี สองต่อศูนย์ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาและโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมจนทำเอาแนวรุกสิงห์บลูไร้พิษสงไปเลย ในเวลานี้แผงกลางมีตัวเลือกชั้นยอดมากมายหลังได้ติอาโก้ อัลคันตาราเข้ามาเสริมทัพทำให้ทีมจะไม่เสียประสิทธิภาพไปถ้าถอยฟาบินโญมาเป็นกองหลัง สอง โจโกเมส ช่วงที่มาติบบาดเจ็บอยู่นั้นโกเมสได้ลงมายืนเป็นเซนเตอร์คู่กับฟานไดค์แต่ยังทำผลงานไม่ได้ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลและมีเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลให้เห็นอยู่บ่อยๆในเกมเสมอเอเวอร์ตันนั้นโกเมสได้ลงสำรองมาจับคู่กับมาติปแต่ยังมีจุดผิดพลาดที่ยืนประกบคู่แข่งไม่ดีเวลาทีมเสียลูกตั้งเตะ อย่างไรก็ตามคล็อปให้ความเชื่อมั่นในตัวของโกเมสมาตลอดและนี่อาจจะเป็นเวลาที่เขาจะต้องตอบแทนความไว้วางใจจากเจ้านายออกมาให้เห็นในสนาม สาม เซฟฟานเดนเบิร์ก ก่อนหน้าที่จะปิดตลาดนักเตะนั้นมีข่าวออกมาว่าฟานเดนเบิร์กวัย สิบแปด ปีอาจจะโดนปล่อยให้ทีมอื่นยืมเพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างไรก็ดีสุดท้ายฟานเดนเบิร์กไม่ได้ย้ายไปไหนและอาจทำให้คล็อปดันขึ้นมาอยู่ในทีมตัวจริงหลังมองว่าเป็นกองหลังที่มีอนาคตสดใส ฟานเดนเบิร์กเป็นกองหลังที่มีความเร็วแต่ปัญหาคือเขายังไม่เคยมีประสบการณ์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยทำให้ยังเร็วเกินไปที่จะส่งเป็นตัวจริงในเวลานี้ สี่ บิลลี่คูเมเตล บิลลี่คูเมเตลคือผู้เล่นจากอะคาเดมี่รายเดียวที่คล็อปดันขึ้นมาร่วมทีมซ้อมกับชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่นหลังเพิ่งเซ็นสัญญานักเตะอาชีพฉบับแรกไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับสตุตการ์ดและสร้างความประทับใจจนมีหลายคนนำไปเปรียบเทียบว่ามีสไตล์การเล่นคล้ายกับฟานไดค์ อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะส่งคูเมเตโอเป็นตัวจริงเพราะยังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกเยอะ ห้า นาธาเนียล ฟิลิป กองหลังวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นนักเตะอีกรายที่มีหลายทีมในแชมเปี้ยนชิพอยากยืมตัวไปใช้งานในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็อยู่ที่แอนฟิลด์ต่อไป ฟิลิปเคยถูกส่งไปให้สตุตการ์ดยืมตัวใช้งานในฤดูกาลที่แล้วแต่ก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปก่อนที่จะมีโอกาสได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูล จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลเผยว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดได้ฝากข้อความขอโทษไปยังเฟอร์กิลฟานไดค์จากเหตุการณ์ที่เขาเสียบหนักใส่ปรากหลังทีมชาติฮอลแลนด์ หลังเกมเฮนเดอร์สันพูดถึงเรื่องนี้ว่าหลังเกมจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้ามาขอโทษและฝากผมไปบอกเฟอร์กิลเฮนเดอร์สันซัดตรงตะข่ายในช่วงท้ายเกมแต่โดนริบเพราะคนใจอย่างซาดิโอมาเน่ถูก วี เอ อาร์ จับล้ำหน้า พูดถึงเรื่องนี้เขาบอกว่าบางครั้งพวกเขาก็ตีเส้นเอียงเพื่อให้มันล้ำหน้าใช่ไหมล่ะ ผมแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นมันน่าผิดหวังที่ไม่ได้สามคะแนนแต่เราก็รับเอาด้านบวกและ move on ไปที่เกมหน้าเรามีสมาธิกับสิ่งสำคัญซึ่งนั่นก็คือนัดหน้ากับอาแจ็กซ์ อาดามาตราโอเล่แนวรุกของวูฟแฮมตันเตรียมปัดข้อเสนอจากลิเวอร์พูลกับบาร์เซโลนาและพร้อมต่อสัญญากับต้นสังกัด สัญญาของปีกขวาทีมชาติสเปนในถิ่นโมลินิวส์เหลือเพียงสองปีเท่านั้นและที่ผ่านมาต่างมีรายงานว่าหงส์แดงรวมไปถึงอาซูการาน่าแสดงความสนใจดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามเดอะซันรายงานว่าปีกวัย ยี่สิบสี่ ปีพร้อมปัดข้อเสนอของสองยักษ์ใหญ่ยุโรปและตอนนี้ใกล้ที่จะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ สี่ ปีกับทีมหมาป่ามิดแลนด์พร้อมรับเงินค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สำหรับตราโอเล่ย้ายจากมิดเดิลสโบมาร่วมทีมวูฟแฮมตันเมื่อปี สองพันสิบแปด ซึ่งตอนนั้นวูฟยอมจ่ายเงินกว่า ยี่สิบสอง ล้านปอนด์เพื่อดึงมาใช้งานโดยตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมาตราโอเล่พัฒนาผลงานจนกลายมาเป็นแกนหลักของสโมสรและเพิ่งประเดิมทีมชาติสเปนไปเช่นเดียวกัน เจมี่คาร์เกอร์เชื่อว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องลงสนามในการดึงกองหลังรายใหม่ช่วงตลาดหน้าหนาว หงส์แดงต้องเจอกับข่าวร้ายในเกมพรีเมียร์ลีกที่เสมอกับเอเวอร์ตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากมีการยืนยันว่าเฟอร์กิลฟันไดค์กองหลังตัวหลักต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่า ทั้งนี้คาร์เกอร์ในฐานะนักวิจารณ์และอดีตกองหลังลิเวอร์พูลเชื่อว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจำเป็นต้องหาตัวแทนในช่วงตลาดหน้าหนาว ผมคิดว่าคำถามสำคัญในตอนนี้คือลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าแชมป์ลีกด้วยการไม่มีฟานไดค์ได้หรือไม่ มีนักเตะ สามถึงสี่ รายในทุกๆทีมที่คว้าแชมป์หรือทีมที่คิดว่าสามารถคว้าแชมป์ได้ถ้าหนึ่งในนักเตะเหล่านั้นหายไปไม่สำคัญว่าผู้จัดการทีมของคุณจะดีแค่ไหนไม่สำคัญว่าทีมของคุณจะใหญ่เพียงใดคุณไม่สามารถรับประกันมันได้พวกเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่ามันทำให้โอกาสการลุ้นแชมป์เปิดกว้างขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลผมยังคงเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ด้วยการที่ฟานไดค์เจ็บเหมือนว่าอาจจะทั้งฤดูกาลมันกลายมาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของลิเวอร์พูล แน่นอนว่าลิเวอร์พูลจะลงสนามตลาดเดือนมกราคม ไม่ใช่แค่เพราะอาการบาดเจ็บของฟานไดค์แต่ยังมีจุดที่ลิเวอร์พูลยังต้องเสริม พวกเขาเสียลอฟเรนก่อนเริ่มต้นฤดูกาลและนักเตะในตำแหน่งเหล่านั้นมีปัญหาบาดเจ็บเยอะมาก เป็นข่าวร้ายสำหรับเฟอร์กิลฟานไดค์แต่สำหรับเจอร์เกนคล็อปและสโมสรในตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าใครบ้างที่เราจะสามารถดึงมาได้ ผมรู้ว่าตลาดนักเตะเพิ่งปิดตัวลงไป แต่พวกเขาต้องพร้อมสำหรับวันที่หนึ่งมกราคม เพื่อดึงใครสักคนเข้ามา เพราะตำแหน่งนั้นของพวกเขามันอ่อนยวบมาก และนั่นสามารถที่จะหยุดพวกเขาได้ในการพุ่งชนความสำเร็จที่ต้องการได้ เกมมันส์แต่กล้องจับภาพแข้งลิเวอร์พูลหลับคาม้านั่งสำรอง ในขณะที่สกอร์การแข่งขันอยู่ที่ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายนำเอเวอร์ตัน สองต่อหนึ่ง ในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ทว่ากล้องถ่ายทอดสดของ บี ที Sport จับภาพไปทางเจอร์เกนคล็อปกุนซือหงส์แดง แล้วดันติดภาพของควีวินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี แอบงีบหลับอยู่ด้านหลัง ซึ่งหลังจากนั้นไม่กี่นาทีทอฟฟี่สีน้ำเงิน มาได้ประตูตีเสมอ สองต่อสอง จากลูกโขกของโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด โดยทาง บี ที Sport ได้โพสต์ทวิตเตอร์อำนายด่านดาวรุ่งลิเวอร์พูลพร้อมแคปชั่นว่าเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้หนนี้มันน่าเบื่อไปนิดๆ จนควีวินเคลเลเฮอร์ทนไม่ไหว ลิเวอร์พูลประกาศเซ็นสัญญากับบริษัท Expedia หนึ่งในเว็บไซต์ท่องเที่ยวยักษ์ใหญ่ของโลก ด้วยสัญญายาวหลายปี เป็นสปอนเซอร์แขนเสื้อใหม่ของสโมสร ทั้งทีมชายและหญิง ในฐานะที่เป็นบริษัทเดินทางอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลนั้น Expedia จะขับเคลื่อนแคมเปญต่างๆ ผ่านนักเตะ และระหว่างเกมการแข่งขัน โดยจะมุ่งเน้นไปยังส่งเสริมให้แฟนๆ ได้มีความสุขกับการท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆ และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ เมื่อวงการฟุตบอลและวงการท่องเที่ยวกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แมตต์ สแคมเมล ผอ.ฝ่ายการตลาดของลิเวอร์พูลกล่าวว่า ผมเห็นการประสานงานอันยอดเยี่ยมระหว่างสโมสรและ Expedia ในฐานะองค์กรนั้น เราต่างเข้าใจคุณค่าของกองเชียร์ว่าการที่ไม่ต้องกังวลกับตารางการเดินทาง หรือรับรู้ว่ามีคนที่สิบสองคอยอยู่ข้างหลังคุณ ทุกย่างก้าวนั้นมันมีความหมายขนาดไหน ผมดีใจที่ได้เริ่มต้นการเดินทางกับ Expedia และตั้งตารอที่จะรับประโยชน์จากความสัมพันธ์ต่อฐานแฟนๆทั่วโลกของเรา เมื่อเราทุกคนสามารถสัมผัสประสบการณ์อันเป็นอิสระ ยามที่ฟุตบอลและการเดินทางกลับมาอีกครั้ง ด้านอดัมเจประธานและหัวหน้าฝ่ายการตลาดของ Expedia กล่าวเสริมว่าเราตื่นเต้นที่ตอนนี้ Expedia เป็นบริษัทการเดินทางอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูล เมื่อเราสามารถอิสระในการร่วมสนุกกับการเดินทางได้อีกครั้ง เราตั้งตารอที่จะเป็นบริษัทเดินทางท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบสำหรับสโมสรและแฟนๆทั่วโลก ทำให้แน่ใจว่าไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน พวกเขาจะไม่มีวันเดียวดาย หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ